ใครกำลังมี plan ไปเที่ยวเกาะนาโอชิมะเกาะเทชิมะเกาะศิลปะของญี่ปุ่นนะคะ เรามีตัวเลือกที่พักมาให้ทุกคนเลือกก่อนอื่นต้องบอกว่ามันไม่มีลิฟต์นะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นแบบแค่ตัวเลือกที่นี่เป็น
เนาะ
Airbnb นะคะ ชื่อว่า HYM Hostel นะคะ จะอยู่ห่างจาก
ค่ะ
uno port หรือว่าท่าเรือประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ต้องเดินนิดนึงนะที่พักจะอยู่ชั้น
ที่
สาม แล้วก็ชั้น สี่ ค่ะ การตกแต่งนะคะ
ค่ะ
คือถ้าคนชอบก็ชอบนะ ถ้าคนคิดว่ามันแบบดิบเกินไปก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะ แต่สำหรับเราเนี่ยคือเราอยู่ได้เลย ก็จะมีความแบบ industrial เล็กๆนะคะ มีความเป็นไม้ มีความเป็นเหล็กประมาณนี้ แต่ว่าที่นอนเขาอะผ้าห่มคือนอนดีมากเลยค่ะ
นี้
อุ่นมาก แต่ละชั้นเนี่ยจะมีห้องน้ำนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากอาบน้ำเราต้องลงมาที่ชั้น สอง เท่านั้น ที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะแบบ
ค่ะ
self-service เต็มรูปแบบเลยนะคะ คือจะไม่มีพนักงานเลยเช็คอินอะไรเราต้องทำเองหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำในแต่ละชั้นเนี่ยการตกแต่งสไตล์มันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะคะ ติดอย่างเดียวตรงที่โถส้วมอะมันไม่ได้แบบสะดวกสบายขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวพาไปดูห้องอาบน้ำกันค่ะ
ค่ะ
มาที่ชั้นสองนะคะ ห้องอาบน้ำเนี่ยเราคิดว่าค่อนข้างทำมาได้ดีเลยนะคะมีไดร์เป่าผมให้นะคะ
ค่ะ
มีตู้ซักผ้าหยอดเหรียญให้ค่ะ แล้วก็หยิบผ้าเช็ดตัวได้ที่ชั้นนี้เลยค่ะ แล้วก็การออกแบบตู้อาบน้ำของเขานะคะ
ค่ะ
คือเราว่าค่อนข้างดีเลยแบบราวแขวนผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างครบเลยนะคะ แบบมีชั้นวางตู้อาบน้ำเนี่ยก็จะยกพื้นสูงนิดนึง
ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันมันดีตรงที่น้ำมันไม่กระเซ็นออกมาในโซนแต่งตัวนะคะ แล้วก็ประตูของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นแบบบานพับซะส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าพื้นที่เขาค่อนข้างแคบนะคะ บานเปิดก็จะไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่ค่ะ สไตล์ของโฮสเทลเนี่ยอาจจะดูแบบดิบๆนิดนึงใช่ไหมคะ แต่ว่าความสะอาดนี่ก็ถือว่าสะอาดเลยนะคะสำหรับโฮสเทล วิวจากห้องพักของเรามองออกไปนะคะ ก็จะเห็นเป็นทะเลเลยค่ะชั้นสองก็จะมีห้องนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นโซนแบบให้เรานั่งเล่นได้นะคะ แต่ช่วงที่เราไปอะเรางงเหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยเจอคนเลยนะคะ อาจจะเป็นโฮสเทลที่เงียบเหงานิดนึงนะแบบทุกคนแค่มาพักนอนนะคะ
นะ
แล้วก็แบบตื่นเช้าไปเที่ยวเกาะอะไรอย่างนี้ ความมีชีวิตชีวาของโฮสเทลก็จะค่อนข้างน้อยนิดนึงลงมาที่ชั้นหนึ่งนะคะ
ลง
เขาจะมีร้านกาแฟเปิดขายอยู่ด้านล่างด้วยค่ะ มื้อเช้าเราก็ทานกาแฟกันที่นี่แล้วก็ไปหาของกินแบบร้านสะดวกซื้อแถวท่าเรือนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าที่โฮสเทลเนี่ยจะไม่มีมื้อเช้าให้ เดินมาท่าเรือก็สามารถต่อเรือไปเกาะนาโอชิมะได้เลยค่ะ เราไปเที่ยวอยู่สองเกาะนะ นาโอชิมะกับเทชิมะไว้มารีวิวต่อค่ะ